เคียนซาพิทยาคม แหล่งอบรมเพาะบ่มเยาวชน นำความรู้เชิดชูค่าสังคม ให้เกิดผลเป็นคนดีมีวินัย นักเรียนครูรู้รักสามัคคี ทุกคนมีคุณธรรมประจำใจ แหล่งเรียนรู้คู่ความดีเลิศวิไล จิตแจ่มใสกายสง่าน่านิยม เหลืองดำพริ้งเพราพรายเพลิดที่ก่อเกิดพลังสุขสม การงานดีกีฬาเด่นแสนชื่นชม พาอารมณ์แจ่มใสทุกวัน เก่งดีมีสุขสนุกสนาน สมัครสมานฤทัยคงมั่น ให้อภัยมีน้ำใจต่อกัน ผูกสัมพันธ์สมานฉันท์ทุกวันเวลา เคียนซาพิทยาคม เป็นแหล่งอุดมในด้านการศึกษา รักชุมชนสอนคนดีมีจัญญา ร่วมรักพัฒนาเคียนซาให้เจริญ เหลืองดำพริ้งเพราพรายเพลิดที่ก่อเกิดพลังสุขสม การงานดีกีฬาเด่นแสนชื่นชม พาอารมณ์แจ่มใสทุกวัน เก่งดีมีสุขสนุกสนาน สมัครสมานฤทัยคงมั่น ให้อภัยมีน้ำใจต่อกัน ผูกสัมพันธ์สมานฉันท์ทุกวันเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนเคียนซาพิทยาคม ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในโอกาสนี้ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนเคียนซาพิทยาคม ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการธีรเดช จู่ทิ่น ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพุนพินพิทยาคม
ต่อไปเป็นการสรุปผลงานภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการธีรเดช จู่ทิ่น ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งณโรงเรียนเคียนซาพิทยาคม สรุปงานกลุ่มบริหารแผนและงบประมาณ งานแผนงาน ดูแล กำกับติดตาม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนการปฏิบัติการประจำปี ให้แล้วเสร็จอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และจัดสรรงบประมาณแต่ละกลุ่มงานอย่างเหมาะสม มีทะเบียนคุมการขออนุมัติใช้เงินงบประมาณ แยกตามประเภทของเงิน ส่งผลให้การดำเนินงานของงานแผนงานมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เสนอของงบประมาณจากหน่วยงานภายนอก เสนอของงบประมาณ โครงการจัดซื้อเครื่องเสียงวงดนตรีสากล จำนวน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งขณะนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว งานการเงินและงานบัญชี ดำเนินการแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนางานการเงินให้เป็นระบบมากขึ้น ติดตามตรวจสอบบัญชีเงินสด บัญชีแยกประเภท รวมทั้งเงินคงเหลือประจำวันให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ติดตามควบคุมการรายงานข้อมูลทางการเงิน ด้านการศึกษาของสถานศึกษา ในระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีบัดเจ็ต ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน บริหารงานโดยยึดหลักความโปร่งใส ยุติธรรม เน้นประโยชน์ของนักเรียนและโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านการเงินและบัญชีที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ ตลอดจนสามารถรายงานข้อมูลทางด้านการเงินในระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีบัดเจ็ต ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และถูกต้อง มียอดเงินตรงกับบัญชีเงินคงเหลือ งานพัสดุ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานพัสดุของโรงเรียนอย่างใกล้ชิด และกำหนดแนวทางการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการตรวจสอบภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส และหลักความคุ้มค่า
สรุปงานกลุ่มบริหารทั่วไป งานอาคารสถานที่ ดำเนินการปรับปรุง พัฒนา งานด้านอาคารสถานที่ เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ดังนี้ ติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนน ปรับปรุง ซ่อมแซม ระบบอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ จอโปรเจคเตอร์ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกฟ้าผ่า ติดตั้งหลังคากันสาดระหว่างบันไดทางขึ้นอาคารหนึ่งกับสำนักอำนวยการ ปรับปรุง ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าอาคารหอประชุม ปรับปรุงโถส้วมและบ่อบำบัดน้ำเสียห้องน้ำครูในอาคารเรียน และห้องน้ำถังน้ำฝน ต่อเติมโรงจอดรถจักรยานยนต์นักเรียน ติดตั้งและซ่อมแซมจอโปรเจคเตอร์และเครื่องฉายของห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆ ติดตั้งซ่อมแซมพัดลมห้องเรียนและห้องพิเศษ ปรับปรุงห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ห้องนาฏศิลป์ จัดทำป้ายเลขห้อง และป้ายชื่อห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆ จัดหาเครื่องมือสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาการติดต่อประสานงานภายในกลุ่มงาน ติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ในอาคารหอประชุม เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียน ติดตั้งระบบสายแลนในห้องพักครูและห้องสำนักงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและรองรับการสอนแบบออนไลน์ของครู ปรับปรุงระบบเครื่องเสียง และติดตั้งจอโปรเจคเตอร์อาคารหอประชุม ปรับปรุงคูระบายน้ำหลังบ้านพักครู ปรับซ่อมกันสาดอาคารเรียนหนึ่งและอาคารสอง โดยงบประมาณที่ได้รับมาจากการเสนอของงบประมาณจากสพท.การก่อสร้างโรงฝึกงานแบบ สองศูนย์สี่ทับสองเจ็ด โดยงบประมาณที่ได้รับมาจากการเสนอของงบประมาณจากสพท.ดูแลปรับปรุงแก้ไขระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า และประปา ให้มีการใช้งานอย่างสมบูรณ์และคุ้มค่า การปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้สวยงามและเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดให้มีเพจประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของอาคารสถานที่กลุ่มบริหารทั่วไป งานประชาสัมพันธ์ กำกับ ติดตาม และดูแลงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เคียนซาพิทยาคม และเว็บไซต์โรงเรียน ผลการทำงาน แนวคิดและหลักการในการดำเนินงานกิจการนักเรียน โรงเรียนเคียนซาพิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการธีรเดช จู่ทิ่น ในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนเคียนซาพิทยาคม ท่านผู้อำนวยการธีรเดช จู่ทิ่น ได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานกิจการนักเรียนเป็นอย่างมาก โดยได้ให้หลักการดำเนินงานให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านพฤติกรรมให้เป็นคนดี หนึ่ง ให้แนวคิดในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สอง จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล อันจะส่งผลในการสนับสนุนและช่วยเหลือนักเรียนด้านต่างๆ สาม นักเรียนได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ แบบมีเงื่อนไข เพิ่มขึ้นทุกปี โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน และทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข จำนวน เก้าสิบเจ็ด คน สี่ จัดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ห้า งานแนะแนวสัญจร ให้กับกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนเขตพื้นที่ให้บริการและใกล้เคียง หก ดำเนินการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจัดเก็บค่าเช่าแผงร้านค้าโรงอาหาร โดยปรับปรุงระบบบัตรเติมเงิน และจัดหาบุคลากรมาปฏิบัติงานโดยเฉพาะ เจ็ด ดำเนินกิจการร้านค้าโรงเรียน เพื่อเป็นเงินรายได้ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ตรวจสอบได้ แปด ดำเนินการทุนการศึกษาต่างๆ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา เก้า จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้โรงเรียนได้ให้ข้อมูลของนักเรียนสะท้อนกลับแก่ผู้ปกครอง อันจะส่งผลดีให้นักเรียนได้รับการดูแลและแก้ไขปัญหาทางด้านการเรียนและด้านพฤติกรรม สิบ งานอนามัยโรงเรียน การรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ กำหนดมาตรการการป้องกัน การทำแผนเผชิญเหตุ ตลอดจนคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ และบริการเจลล้างมือให้กับนักเรียนและบุคลากรในการเดินทางมาโรงเรียนแบบออนไซต์ สิบเอ็ด สนับสนุนส่งเสริมในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน การจัดเก็บข้อมูลสถิตินักเรียนประจำวัน โดย Google Form การสร้างไลน์กลุ่มระหว่างครูประจำชั้นและผู้ปกครอง